ในที่สุดก็มีข่าวออกมานะครับสำหรับ All New Toyota Fortuner ใน Generation ใหม่ หรือรุ่นที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ เราต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับคุณผู้ชมต้องยอมรับว่า Toyota Hilux Revo และ Toyota Fortuner เนี่ยเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านหรือว่าช่วงท้ายของ Generation ปัจจุบันแล้วครับ Toyota Fortuner และ Hilux Revo ที่มีพื้นฐานเดียวกันนั้นกำลังจะมีการปรับปรุงแพลตฟอร์มใหม่อย่าง ที เอ็น จี เอ ร่วมกับ Toyota Tacoma และ Toyota โฟร์รันเนอร์ นั่นเองครับใน Toyota Fortuner โฉมปัจจุบันนี้ครับในประเทศไทยที่มีการวิ่งอยู่ตามท้องถนนมากมายเนี่ยเป็น Toyota Fortuner ที่ใช้ตัวถังนิรภัย จี โอ เอ นะครับคุณผู้ชมสำหรับ Toyota Fortuner ประเทศไทยครับโฉมปัจจุบันเปิดตัวในปี สองพันสิบห้า บนโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ และปรับปรุงโฉมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ มีการเพิ่มรุ่นย่อยพิเศษต่างๆมากมายระหว่างทางครับ ข่าวนี้ครับมาจากแหล่งข่าวของทางฟิลิปปินส์ครับว่าทาง Toyota กำลังเตรียมส่งขุมกำลังแบบไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสำหรับ Toyota Fortuner และ Toyota Hilux Revo บนขุมกำลังดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ในตลาดออสเตรเลียและตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับนั่นรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับคุณผู้ชมและนอกจากนั้นครับยังมีการคาดการณ์ว่า Toyota Hilux Revo หรือว่า Toyota Fortuner ใน Generation ใหม่นี้ครับจะมาพร้อมกับการอัปเกรดระบบความปลอดภัยด้วยการติดตั้ง Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ทุกรุ่นเป็นอุปกรณ์พื้นฐานนั่นเองครับ Toyota Safety Sense ครับคุณผู้ชมเป็นระบบความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นพื้นฐานของรถยนต์ในยุคปัจจุบันของบางแบรนด์เขาแล้วนะครับจะมีระบบต่างๆที่ช่วยทำให้เราปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นครับมีระบบเตือนต่างๆระบบเตือนจุดอับสายตาและก็อีกหลายๆอย่างครับคุณผู้ชมที่จะทำให้การขับรถบนท้องถนนของคุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณผู้ชมรูปที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ครับเป็นรูป render เท่านั้นนะครับได้หลุดออกมาว่า Toyota Fortuner ใน Generation ใหม่เนี่ยหน้าตาอาจจะคล้ายคลึงประมาณนี้ครับมีรูปแบบตัวถังที่กว้างยาวสูงประมาณนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นดีไซน์ด้านหน้าครับคล้ายกับ Toyota Tacoma ของทางอเมริกาเขานะครับแน่นอนล่ะคุณผู้ชมปัจจุบันนี้ครับ Toyota Hilux Revo และ Toyota Fortuner ในประเทศไทยบ้านเราก็มีพื้นฐานเดียวกันนะครับหน้าตาก็อาจจะคล้ายคลึงกันพอสมควรใน Generation ใหม่นี้ครับอาจจะฉีกออกมาหน่อยแต่ก็คงจะไม่ได้ต่างกันมากสำหรับ Toyota Hilux Revo และ Toyota Fortuner ในประเทศไทยบ้านเราครับและนอกเหนือไปกว่านั้นครับ Toyota Motor ประเทศไทยเตรียมส่งรถยนต์ไฮบริดอีก สี่ รุ่นเข้าประเทศไทยในปี สอง พันยี่สิบสาม นี้ครับ และขั้นตอนต่อไปครับก็คือการที่ Toyota Motor เข้าไปคุยกับรัฐบาลนั่นเองครับ พูดภาษาชาวบ้านก็คือขอส่วนลดนั่นเองครับคุณผู้ชม สี่ รุ่นในที่นี้ครับ หนึ่งในนั้นจะไม่มี Toyota Prius อย่างแน่นอนครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คือ Toyota Innova Hybrid ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยครับ และอีก สาม รุ่นครับ ที่คอนเฟิร์มแน่ ๆ แล้วล่ะ นั่นก็คือ Toyota Yaris Ativ ครับคุณผู้ชมที่จะเป็นเครื่องยนต์ e-Smart เครื่องยนต์ e-Smart เนี่ยก็จะทำงานคล้ายคลึงกับเครื่องยนต์ e-Power ของทางนิสสันเขานั่นเองครับ อาจจะต้องรอดูนะครับว่า All New Toyota Fortuner ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ อาจจะมาเร็วกว่าคาด และก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราดูยอดขายย้อนหลังนะครับคุณผู้ชม ถึง Fortuner จะไม่ได้เปลี่ยนเจนหรือว่าไม่ได้มีการ All New ครับ ยอดขายเขาก็เป็นอันดับหนึ่งแทบทุกเดือนในปีที่ผ่านมา รวมถึงในปีนี้ด้วยนะครับ ไม่มีเหตุผลใดๆเลยครับที่ Toyota จะเร่งเปิดตัวให้เร็วมากขึ้น